เสร็จแล้วจ้าพี่น้องมาจ้า มาเพิ่มวิตามินซีนำกันเด้อจ้า มะม่วงปั่นนมสดจ้า แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกะสิพาพี่น้องมาปั่นมะม่วงกินจ้า ปั่นมะม่วงหรือว่ามะม่วงปั่นนะคะ นึกอยากกินนะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะสิมาเพิ่มวิตามินซีสักหน่อยเนาะ หวานๆอมเปรี้ยว <laughs> มาจ้า มาเฮ็ดนำยายติ๋มได้จ้า ใส่เกลือนำจ้าพี่น้อง มาลงมือได้เลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองค่ะ ถ้าผู้ใดทำขายกะใส่ถุงมือด้วยจ้า แต่ยายติ๋มทำกินเองนะคะ ใส่มะม่วงลงไปจ้า ใส่น้ำมะม่วงเราลงไปนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้าน้ำมะม่วงเฮา เราก็จะใส่นมข้นลงไปจ้า นมข้นนี้แล้วแต่คนมักหวานหน่อยหวานหลายเด้อจ้าพี่น้อง ยายติ๋มก็จะใส่สัก 2 ช้อนพูนๆ แล้วก็ใส่นมจืดของเราลงไปจ้า ปั่น ขออนุญาตปั่นด้วยจ้า มะม่วงที่เหลือเราก็เอามาแต่งหน้าจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า จ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้าพี่น้อง <laughs> หวานหอม หอมนมข้นพี่น้อง หอมมะม่วง แซ่บ <laughs> มะม่วงปั่นแล้วก็อร่อย ไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ อยู่เมืองไทยซื้อเพิ่นกินเด้อพี่น้อง อยู่นี่หาซื้อบ่มีจ้ะ เพราะว่าเขาบ่เฮ็ดขาย <laughs> เราต้องเฮ็ดกินเอง <laughs> ตักกินตอนมะม่วงก็ได้จ้ะ มันสิเป็นจั่งใด หวาน แซ่บ <laughs> อร่อย แซ่บพี่น้องแซ่บ พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า มะม่วงปั่น อร่อยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ เฮาเฮ็ดเองเฮาปรับได้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็สิขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวยายติ๋มขอตัวมากินมะม่วงปั่นก่อนนะคะ